คุณแม็กผอมลงนะคะ
ครับผม
เออมันดูแบบสรีระดูแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปอะไร
ไปทำอะไรมา อืม
คือจริงๆต้องต้องถอดเสื้อเล่นซีรีส์เนี่ยแหละครับ
อย่างเงี้ย
ก็เลยต้องดูแลตัวเองใช่ใช่
อ๋อเหรอมันลงไปเยอะไหมคะ
ลองลองลองอุ้มดูไหมฮะ
แป๊บนึงเสีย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 งระวังเนื้อเยื่อติดจ้ะ
ครับผม
เอ้าเออเออ
ลงไปกี่โลแม็กลงไปกี่โล
น่าจะห้าโลได้ครับ
เออใช่
อืม
สี่ห้าโลได้อยู่ครับ
อืม
แต่นี่ก็ขึ้นมาบ้างแล้วนะนี่ก็ขึ้นมาบ้างแล้วครับ
เออแต่ว่ารูปล่าสุดที่เราลงที่คนไม่รู้สึกว่าเราจะรีไอ้นะรีวิวที่พักแต่เป็นเหมือนรีวิวตัวเรามากกว่า
โฟกัสผิด
เออ
อ๋อครับ
จุดไปนิดนึง
เออ
อ๋อเหรอครับ
ใช่
ไม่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 รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย
อุ้ย
คุณ
ใช่ครับ
ฟังว่าพี่ก็
งง
เล่นเด็กตัดต่อวะ จริงๆเป็นไงบ้างพอมาเหมือนเรา
ไม่คือคือจริงจริงจริงๆแล้วก็คือก็ไปรีวิวที่พักให้เพื่อนครับที่กระบี่เป็นของเพื่อนแล้วก็มันจะเป็น
เออ
wellness ครับก็เลยต้องต้องถอดเสื้อเพราะมันต้องใส่เป็นแค่เป็น swimming pool เนาะ swimming suit ว่ายน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวกออนเซ็นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
ก็เหมาะสมตามสถานที่แล้วกัน
เอาไม่งั้นพี่ถามรูปที่มันต้องนั่งหลายคนก็เลยโฟกัสว่ามันถ้าชัดหลังเบอร์หรือว่ามัน
ครับ ครับ หลายหลายคนนี่คือใช่ใช่
หน้าเบอร์เลย หลายคน
มันมีเม้นต์หลาย
ใช่คน
เลย
คนหลายคนจริง
หลายคน
โอเค
ๆรูปนั้นก่อนรูปนั่งอยู่ในน้ำก่อน
อ๋อครับ
เออมันรู้สึกมันตกใจมากหลายคนรู้สึกว่าใส่ไม่ใส่
อ๋อใส่ใส่พี่ใส่ใส่ทุกลูกครับ
เออ
อ๋อ
ใส่กางเกงสี
เออ
พอดีแบบมันมองไม่ไม่ค่อยชัดภาพมันจะเบลอ
สีดำว่ายน้ำ อ๋อครับจริงๆจริงๆไม่ดำครับข้างล่างไม่ดำใช่ใช่ใช่
ๆอ๋อ
ไม่ถึง
เออ
หมายถึงกางเกง
กางเกง
กางเกง
มันจะเป็นสีคล้ำๆหน่อยแต่ไม่ไม่ดำใช่ใช่ครับผมครับ
จะหยุดหายใจสิเต้ เออ
แต่คือตอนแรกเราตั้งใจจะแบบว่ารีวิว
ใช
ที่พักให้เพื่อ่นแต่กลับกลายเป็นรีวิวตัวเองไปเลย
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับขอบคุณมากครับที่ที่ที่โฟกัสตรงนั้นครับขอบคุณมาก
เออเพราะจริงๆหลายคนก็อ่ะอย่างรูปนั้นเสร็จแล้วรูปยืนหลายคนบอกว่าเราลีนไปเยอะมาก
ครับ อ๋อครับก็ก็คือจริงๆแล้วเราก็ดูแลสุขภาพเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วที่ผมพูดแล้วผมป่วยผมก็เคยให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ว่าเออผมป่วยแล้วก็ได้รับการผ่าตัดครับแล้วหลังจากนั้นก็คือทานอาหารอะไรก็ต้องระวังมากขึ้นครับผมใช่ใช่มันก็เลยน้ำหนักอาจจะลดไปเร็วแล้วก็บทที่เราออกกำลังกายด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบโอ้มันอาจจะดูลีนขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม จากตัวใหญ่มาต้องลีนตัวเล็กมันมันตกใจมันสำหรับเราเพราะเราก็อุตส่าห์บิวตรงนั้นมา
มันยากไหม
ครับก็จริงๆแล้วไม่ไม่ได้สังเกตพอพวกพี่มาทักก็เลยบอกว่าเอ้ยตัวเล็กลงเหรอครับอะไรเงี้ย
เพราะมันมันลีนไปแบบอย่างนี้ไปเลยไง
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับดูลีนลีนขึ้นไปเลย
แล้วณวันนี้คือมันต้องเขาเนี้ยรักษาให้มันเป็นยังไงบ้าง
คุมยังไงบ้าง
คือจริงๆก็แค่ดูอาหารนะครับว่าไม่เอาของทอดไม่กินมันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูแคลดูอะไรอย่างเงี้ยปกติครับใช่
อย่างอย่างตอนนั้นที่ป่วยแล้ว
มัน อะ
อันนี้มันดูมันดูมันดูน่ากลัวไหมมันดู
ไม่ไม่ไม่
ไม่
แบบว่า
กลัวมันดูดี
มันดูโอเคมันดูลีน
หน้าเป็นยุง
อาการป่วยมาส่งผลกับเอ่องานหรืออะไรบ้างไหมคะอาการป่วยที่
ครับ จริงๆแล้วผมว่ามันทำให้ผมดูแลตัวเองมากขึ้นมากกว่าด้วยซ้ำอะครับแล้วก็เราก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะเมื่อก่อนอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยแบบถ่ายเสร็จแล้วแล้วก็อาจจะมีแบบไปปาร์ตี้ไปเจอเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือแบบไม่มีเลยครับ
สุด
แต่กอบเอเจนซี่
ๆอ่ะแล้วอย่างเงี้ยตอนคืออาการป่วย
ใช่ใช่
ตอนนี้อาการป่วยเป็นยังไงบ้างมันมันดีขึ้นยังหรือว่ามันหายไปแล้วมันโอเคแล้ว
ครับ ตอนตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะได้ไปเช็คแล้วครับว่าตอนนี้มันหายไปหมดหรือยังอะไรเงี้ยครับ
เรายังมีความกังวลไหม
เออใช่
ไม่ไม่หรอกครับตอนนี้รู้สึกว่าแบบเอ้ยผมมีความสุขกับชีวิตมากแล้วก็ไม่ได้กังวลเรื่องว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลยครับทำใจสบาย
แสดงว่าหลังจากป่วยตอนนั้นมาคือตารางชีวิตไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนครับแล้วก็ได้ได้ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยครับแล้วก็ได้มีงานแบบโอ้โหช่วงนี้ก็คือถ่ายละครแบบ สามสี่ เรื่องแน่นทุกเจ็ดวันอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยเราจะออกนอกลู่นอกทางเนาะเราก็คือตั้งใจทำงานกลับบ้านดูแลเรื่องอาหารคุมอาหารนอนให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
หมอให้ระวังอะไรอีกไหมเรื่องนอกจากเรื่องของอาหาร
เคยคิดไหม
แอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์แต่ก็ผมเลิกไปเลยครับ
หรอ
แต่
อ่ะเคย
ใช่
อย่างที่บอกคนนี้ถือว่า
คิดมาจากหนุ่มปาร์ตี้กลายมาเป็นหนุ่มรักสุขภาพเลยคิดมาว่าเราจะมี
ใช่ใช่
เคย
โมเนี้ในชีวิตไหม
เออไม่ไม่เคยคิดเลย <laughs> เพราะเปิดเปิดเปิดร้านด้วยครับเหมือนพี่เต้เลยอะไรอย่างเงี้ยเปิดร้านครับ
เออเออเออ อ่าเปิดแล้วอ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือร้านร้านร้านที่เพิ่งเปิดเนี่ยครับก็ได้ขายกิจการไปเลยครับเพราะว่าทำไม่ไหวแล้วใช่อาการใช่
จริงเหรอเพราะเพราะเขาป่วยนี่เลยขายกิจการร้านไปเลยเหรอ
จริงๆขายหุ้นหุ้นของผมหมดเลยครับเพราะว่าเราไม่ไม่สามารถดูแลเอ่อผู้ใหญ่ที่มาหาเราหรือเนี้ยเราดูแลไม่ได้เลยเพราะเราไม่สามารถไปได้เลยอะพี่
จริงเหรอเป็นเป็นเพราะร้านมันเลยทำให้เราป่วยเราเลยต้องขายร้าน
ใช่แล้วพี่ชาย ใช่แล้วพี่ชายที่ทำด้วยกันเนี่ยก็ป่วยหนักเหมือนกันก็ไตวายเหมือนกันครับใช่ก็คือหนักมากๆเหมือนกัน
อุ้ยจริงเหรอ หนักกว่าเราอีกเหรอ
ใช่หนักกว่าผมอีกครับแล้วแล้วแล้วเราก็เลยแบบปล่อยเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับมาโฟกัส
มันเกิดจากมันเกิดจากอะไรเออ
มันเกิดจากอะไรฮวงจุ้ยหรือเปล่าหรือว่าการตั้งร้าน
ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ผมก็ว่าผมก็มูหนักมากนะ <laughs> ไปออกรายการรายการนี่ผมก็บอกนะผมสักทั้งตัวเลยนะบางทีอ่ะอืม
จริงๆจริงๆเต้ถามตัวเองว่ามันเกิดจากอะไรทั้งนั้นที่สมมติเป็นเราคนเดียวเข้าใจแต่ว่าหุ้นส่วนอีกคนเป็นแล้วมัน
ครับ
ก็เป็นด้วย
ก็รู้สึกว่า
ผมว่ามันน่าจะเป็นความเครียดสะสมของคือจริงๆแล้วทุกโรคเนี่ยมันสามารถเกิดได้ด้วยความเครียดด้วยจิตใจของเรานะครับแล้วก่อนหน้านี้โควิดมันหนักมากๆจนทำให้พวกผมแบบเหมือนไม่ได้พักกันเลยครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอเคเราก็มาโฟกัสที่งานละครเหมือนเดิมแล้วเราก็แล้วเราก็มีความสุขกับชีวิตมากๆอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ผมสามารถ handle กับมันได้แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึก
อืม
พอมันแบกไม่ไหวมันขาดทุนไปเยอะไหมครับ
ใช่ ไม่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 ครับขายคือก็
เลย
ขาย
ยัง
ขาย
ขายทอดกิจการไปเทคโอเวอร์ไป
ใช่ขาย คือตอนนั้น ร้านตอนที่ได้เนี่ยคือร้านมันกำลังมาดีเลยครับ
กำไรมาแล้วกำไรไปแล้ว
ใช่ ใช่แล้วเจอเจอโควิดแล้วก็หลังจากโควิดก็ยังดีอยู่ครับแล้วก็แล้วก็พอไปถึงระดับหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ มันยังปล่อยไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราไม่เข้าไปเนี่ยเราก็ยังกังวลกับมันอยู่เราอยากตัดความกังวลนี้ออกไปแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วเราเอาสุขภาพก่อนถ้าเราสุขภาพดีเนี่ยเราจะหายเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเราคิดอย่างนี้จริงๆนะแล้วเราก็เลยบอกว่าเอองั้นบอกพี่ชายเลยว่าเออถ้าไม่ไหวก็แค่ขายไปแล้วตอนนี้ร้านมันยังขายได้เพราะว่าตอนนี้คือร้านมันก็ยังมาแบบยังมีกระแสยังมีอะไรอยู่เงี้ยครับ
อ่า อืม อ่ะถ้าใน part ของการแพทย์พี่เข้าใจแต่ถ้าใน
ครับ
part ของการมูเตลูเราคิดไหมว่าทำไมเราสองคนถึงเป็นพร้อมกัน
เออ
พี่จริงๆนะผมว่าผมก็ไปทุกที่ที่ที่เขาก็ไปกันเนาะพี่มงพี่มดเขาไปกันผมก็ไปกับเนี่ยมันก็ไปตามเขา
ก็คือไปกับเขาตามรอยเขาไป
ใช่จะตามรอยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็เอ้ยทำไมมันยังเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับมันก็อยู่ที่ว่าเออจังหวะของชีวิตคนอ่ะมันมันไม่ไม่เราไม่รู้หรอกนะว่าจะเกิดขึ้นมาพร้อมกันอะไรยังไงตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือทุกวันนี้มันดีที่สุดแล้วเรา positive กับมันอ่ะ
อ่า
พอ positive แล้วแบบทุกอย่างมันดีเลยพี่แล้วมันก็เออผมก็ happy กับมันนะครับ
ณวันนั้นเงินณวันนั้นเงินมันได้แต่สุขภาพเราไม่ได้เรา
เคยคิด เออ
จริงพี่มีเงินแต่ไม่มีความสุขเลยเพราะว่า
มีไปเช็คดวงไหม อ่า
เอาแบบมีเงินเท่าไหร่มาจ่ายประกันหมดเลยประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันหนักนะพี่แล้วแบบบางทีแบบ โอ้โหมันหลายเรื่องคือมันมีทั้งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับชีวิตด้วยนะครับแล้วก็มันเอาจริงผมเล่าให้ฟังนะนี่ฮาเลย
อืมอืม
ผมนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนเฉยๆเนี่ย
อ่า
มีคนมาชนรถผมอะ
อ้าวเหรอ
มอไซค์ขับมาแล้วก็แบบหลับในชนแล้วก็กระเด็นมันโดนแล้วก็มาอยู่หน้าผมแล้วเลือด
ชนรถตัวเองด้วยแล้วก็มาแล้วมาโดนเราด้วย
ไม่ถึง ไม่ถึงชนมองกลาง เต้มองกลาง
ใช่
โอ้
แล้วแล้ว
แม็กมองกลาง
โห
ผมโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อช่วยเขาเขาบอกว่าแบบ
เออ
ดูดูดูให้หน่อยว่าเสียชีวิตไหม
อ่ะ
แล้วผมก็แบบ
ไม่ถึงเรากำลังขีบตะคาบตะเกียบอย่างนี้เหรอ
ใช่กับเพื่อนเกาหลีใช่ครับพาเขาไปกินหมูกระทะ
แล้วก็มา
ใช่แล้วสิ่งที่
ชนรถนางด้วยนะ
ใช่ชนรถผมแล้วก็ลอยมาโดนตักผม
แล้วแล้ว ตักเลยเหรอ
ใช่ประมาณตรงเนี้ยพี่แล้วผมก็แบบเอ้ย
เออ อะไรลอยมา
คนพี่ที่ขับมอไซค์อ่ะ
คนเลยเหรอ
กระเด็น
กระเด็นลอยมา
กระเด็นไงกระเด็นมา
โอ้โห
ที่ปังเหรอ
พี่นี่นี่เรื่องจริง
นึกนึกว่ามีเป็นเศษอะไร
ก็คือแสดงว่านั่งกินอยู่ติดกับรถนั่นแหละ
ใช่แต่เขาโอเคเขาเขาไม่เขาไม่มีปัญหาอะไรครับคือจนนี้คือชีวิตเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ยังครบสามสิบสองแล้วก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติ
วินาทีนั้นตะเกียบกับหมูกระทะอยู่ข้างหน้าเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตัดสินใจ
ไม่ความรู้สึกอะมันไม่ใช่อะไรผมเป็นห่วงว่าเขาจะเป็นอะไรไหมใช่แล้วสิ่งนี้คือผมก็เรียกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็บอกว่าผมถอดหมวกกันน็อกเขาเพราะเขาสลบไปแล้ว
ว่ามันอะไร อ่า อ่า
ให้ถอดหมวกกันน็อกแล้วบอกว่าเอ้ยเขาเขาเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบใจผมก็แป้วอะเนาะ
อ่า อ่า
เราก็แบบเอ้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วกัน มันไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้างอะครับพี่ถ้าวันนั้นคือถ้ามันไม่มีรถผมมาขั้นที่จอดจอดตรงริมถนนนะครับถ้าเขามาชนผมอะมันจะเกิดอะไรใช่ไหม
อาจจะพุ่งเข้าร้านเลยอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วหลังจากนั้นผมก็ป่วยอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นผมว่าเป็นจังหวะชีวิตคนแล้วกัน
แสดงว่าการทำร้านคือได้เงินมาแต่ว่าไม่มีความสุขเลยมีแต่เรื่องทุกข์
มันก็ มันก็มีความสุขแต่มันแค่เหนื่อยแล้วตอนนั้นคือจังหวะชีวิตผมอ่ะมันมันมันมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามารุมเร้าด้วยไงครับมันเลยทำให้รู้สึกว่า balance ในชีวิตมันไม่ดีแค่นั้นเอง
มีไปเช็คดวงมะ
แม็กพอเจอเหตุการณ์พีคๆอย่างนี้มีไปเช็คดวงหรือไปเช็คอะไร
ครับ ไปครับพี่ก็
เขาบอกเขาว่าไงบ้าง
หมอหมอไหนหมอ
เออ
ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวรีวิว
ใช
หลังหลังไมค์แล้วกันครับแต่เอาเป็นว่าผมก็เนี่ยก็ทำพิธีเปลี่ยนดวงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
่
อ่า
คือผมส่วนใหญ่ผมจะเป็นแบบพระอาจารย์ครับแล้วก็เป็นคนที่ที่ไม่ได้ไม่ได้เสียค่าครูอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับเป็นพระอาจารย์ใช่เหมือนหลวงเป็นหลวงพ่อหลวงพี่หรืออะไรเงี้ยเขาแบบเห็นว่าชีวิตเรามันไม่โอเคแล้วเขา
ศรัทธา
เขาทักไหมว่าชะตาชีวิตมัน
บอก เขาทักพี่
มันจะเออจะเมื่อไหร่จะหลุด
ทักว่า
เขาบอกว่า
หรือว่ายังมันต้องแก้ยังไง
เนี่ยเดี๋ยวผ่านไปช่วงนี้ก็จะดีแล้วครับ
ไม่เขามีการบอกไหมว่าร้านน่ะไม่ควรจะทำหรือว่าอย่างนี้ไหม
บางบางที่ผมไปหลายที่แล้วกันเนาะเขาบอกว่าบางที่ก็บอกว่าเฮ้ย แบบลองกลับมาอยู่กับตัวเองสักแป๊บนึงไหมเพราะว่าแบบบางทีอาจจะเป็นกรรมเก่าเนาะการการการทำเอ่อร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบกลางคงกลางคืนอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นการสร้างกรรมเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่า อ่าไม่งั้นก่อนที่จะขายร้านไปเราคิดไหมว่าเราจะดื้อทำไปเรื่อย
โอ้ผมฝืนผม
ฝืนไปก่อน
ฝืนเลยเหรอ ๆอ่า
สู้เลยผมรู้สึกว่าแบบมันมาดีแล้วนี่แบบเฮ้ยเราแบบเรื่องเงินกำลังมาแต่เขาบอกว่าถ้าเงินมาแล้วแบบไม่มีชีวิตให้ใช้จะจะเอาหรออะไรเงี้ย
เงินกำลังมา แสดงว่ากลัวว่าถ้ายื้อไปแล้วกลัวชะตาเราจะขาดใช่ไหม
ไอ้ไอ้นี่คือผมรู้สึกนะว่าแบบสุดท้ายแล้วตัวเรามันก็อยู่ที่ตัวเราอะแต่ผมเลือกเองว่าผมไม่เอาดีกว่าผมรู้สึกว่าตอนนั้นมันหนักมากจริงๆครับพี่
เออ
อ๋อแสดงว่าถ้าเรายังทำอยู่เราอาจจะ
ใช่
ไม่มีแม็กแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ทุกวันนี้ก็คือเลิกดื่มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เขาให้แก้เคล็ดยังไงบ้างนอกจากการเลิกดื่ม ต้องเปลี่ยนชื่อหรือต้อง
คือไอ้ที่เลิกดื่มเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่เรื่องดวงพี่มันหมายถึงว่าหมอเขาบอกว่า
สุขภาพเรื่องสุขภาพ
ถ้าไม่ไม่เลิกหกเดือนเนี่ยคือคือผมขิดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่า
มันอาจจะ
กี่ กี่เดือนนะหมายถึงว่าหมอไปหา
ครึ่งปีครับบอกว่าขอต่ำๆแบบครึ่งปีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามันยังดื่มอยู่ก็คือขีด
ก็คือมันอันตรายครับพี่เพราะผมเจอเนื้อร้ายในลำไส้เลยไงครับใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
เออ แล้วตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเดือนหน้าจะไป follow up
ใช่ครับ
เออกังวลไหม
เออไม่ครับรู้สึกว่าตอนนี้เราดูแลตัวเองได้ดีมากๆแล้วไม่น่าจะมีอะไรเหลือแล้วครับเราก็ผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วครับ
อืมแสดงว่าไอ้นะวิธีการมุมมองชีวิตคือเปลี่ยนไปเลย
ใช่ เปลี่ยนไปเลยแล้วไอ้จริงๆที่มูเนี่ยเราไม่ได้แบบมูเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นขนาดนั้นแล้วเรารู้สึกว่าพอเราได้ไปอยู่ในสายบุญอ่ะเราได้ช่วยเหลือคนเยอะมากๆเลยแล้วแล้วมันจะมีคนที่ด้อยโอกาสเยอะแล้วก็จะมีพระตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับที่เราเขายังแบบเอ่อมีการงานกฐินเนาะเพื่อที่จะไปสนับสนุนสร้างโรงเรียนให้เด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเขาก็มียังมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือเราอ่ะพอเราไปทำอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคอย่างแรกอ่ะเราได้ช่วยคนอย่างที่สองคือถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่ะมันก็ถือเป็นโบนัสในชีวิตเรา
ขาดปัจจัย
เรียกว่าปีที่ผ่านมาคือเคราะห์ที่หนักที่สุดในชีวิตของแม็ก
ครับพี่ หนักมากพี่โอ้โหจริงๆมันมีเรื่องอีกเยอะเลยโดนจะฉ่ำเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อยู่นิ่งๆดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่อยู่อะแล้วตอนนี้ผมก็เลยแบบไม่ได้คิดถึงเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยครับ
อาคิดว่าตอนนี้ดวงเราเปลี่ยนไปยัง
เปลี่ยนแล้วครับพี่โอ้งานเยอะแยะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับโมโนมาแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคพี่พี่ชอตก็
เออ
เออ
ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
เขาเป็นอิสระเต็มตัวแล้ว
ใช่ใช่เป็นอิสระเต็มตัวแล้วแล้วก็เอ่องานตอนนี้ก็เรื่อยๆเลยครับแล้วก็ยังมี on อยู่ด้วยครับพี่ใช่เพิ่ง on เลยครับ
ดูแลคิวตัวเองดูแลงานตัวเองด้วยตัวเอง
ผู้จัดการเลยครับโยนให้ผู้จัดการเลย <laughs> ครับผมก็โยนให้ทางผู้จัดการเพราะว่าตอนนี้คือผมก็ต้องดูแลตัวเองมากๆอย่างเช่นที่ที่ที่บอกไปครับเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยก็ต้องยังมีต้อง follow up กับคุณหมอเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้มันไม่มีอาการเลยใช่ไหมไอ้ที่เป็น
ไม่ไม่มีครับเนี่ยจะไปวิ่งกับเขาเนี่ยครับใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วพี่คนที่เป็นไตเขาดีขึ้นยัง
ดีดีขึ้นแล้วครับแต่ก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ